วันนี้พาทุกท่านไปเที่ยวที่นี่กัน ปางปู่เลาะจังหวัดพะเยา เขาว่าที่นี่เป็นหุบเขาแห่งหนึ่ง หุบเขาเล็กๆ ที่รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันแสนงดงาม การเดินทางครั้งนี้อาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ คุ้มค่าที่ได้มาชมกับหุบเขาแห่งนี้ ปางปู่เลาะ เหมือนได้ย้อนไปเป็นเด็กอีกครั้ง ตอนที่เราเป็นเด็ก เรายังไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติจะสวยงามขนาดนี้ การเดินทางครั้งนี้ก็รู้สึกดี และมีความสุขไปกับธรรมชาติที่รอบล้อมตัวเรา เรามาถึงที่นี่เลยครับผม ปางปู่เลาะ นี่คือที่พักของเรา นี่ห้องครัว ว้าว ดูวิวดิ ลงไปดูวิวข้างล่างกันนะครับผม ดอกไม้ดูดิ ดอกไม้สดนะครับเนี่ย ว้าว ไอริน ว้าว บรรยากาศตอนเย็นครับที่ปางปู่เลาะ สวยมากครับ โอ้ ดูข้างหลัง
Moves like a map with no border, a whisper caught in the wind.
มีชิงช้าไว้นั่ง
See her boots at the corner cafe.
นั่งได้นะครับทุกคน
Notebook and She's chasing skies I've never named
ดูวิว
while I stay in my lane.
ดอกไม้
Something in the way she Keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry
สวยมาก ดอกอะไรหางกระรอก
in your stride, leaving behind
เล่นอะไรกองไฟ
what I hold inside. If I
โอ้ยมีที่รอบกองไฟด้วยทุกคน
today, I may never get the chance
น้องไอรินเล่นอะไรคะ อันนี้ไว้ย่างได้เนาะ
walk beside
ซื้อเนื้อมาเองนะครับ ที่นี่เขาไม่มีขายนะครับ ใครอยากมาก็ซื้อเนื้อมาย่างเองเขามีเตาไว้ให้ ยิ่งหน้าหนาวก็
ก่อไฟได้เหรอ
ก่อไฟผิงได้นะ ผิงไฟได้นะครับนี่
She hums a tune I've never heard
ไหนปิ้งอะไร
in languages I can't speak.
ปิ้งเหรอคะ
She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep.
ปิ้งปิ้ง
เหรอกิน
I sip my coffee, miss my cue,
รู้เป็นอะไรเนี่ย หนังสติ๊ก
still anchored by my fear.
โคตร เท่เลย
But time rolls on like
หนังสติ๊กนั่งตรงนี้นี่
and soon she
ยิงไป
Oh, traveler,
เรามานั่งถ่ายรูปตรงนี้
you carry the sun in your stride, leaving
นี่ วิวบรรยากาศคือสวยมาก
what I hold inside.
ธรรมชาติ
If I don't ask your name today, I may never get the chance
เอ้ยไอ้ไหนคะ
น้องกาแฟ
to walk beside your
นั่งไว้ลูก ถ่ายรูปไหมอ่ะเดี๋ยวป้าถ่าย
อ่านก่อนอ่านนี่ก่อน
Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain ridge,
ใช่ใช่
I'll see you turn and I'll be brave.
นู่น ที่พักข้างบนครับ
But what if courage comes too late?
ที่พักของเรานี่
Oh, traveler,
เออที่เขาก็ทำห้องน้ำไว้นะ
the world is your open gate, and I just stood
โซนนี้ก็จะเป็นโซนแคมปิ้งครับเขาจะมีห้องน้ำไว้ให้นี่
If I don't take that
ใครจะมีเต็นท์มากางก็ได้ครับ
you'll
ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์หมดเลย
the train,
ตรงข้างหลังนะ ครับ
and I'll never see your smile.
ลานกางเต็นท์นี่ มีห้องพักข้างบน ที่เป็นลานกางเต็นท์นะ กางเต็นท์แถวนี้ครับ แล้วก็มาดู แล้วก็ตื่นมาก็จะเจอแบบนี้โอ้โหเป็นไง สุดๆครับถ้าตื่นมาแล้วเจอ มีหมอกตรงนี้นะโหสุดยอดเลย EP นี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศภาพวิวเย็นๆที่ ปางปู่เลาะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเอ็ม ออแกนิคด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อน วิวสวยๆอันนี้กับ